คุณผู้ชม วันนี้นะฮะอาจจะมานำเสนอ ตัวละครนะคุณผู้ชมที่เก่งกว่าวินสโมกซันจิ Oh my god คุณผู้ชม Oh my god ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้เข้าสู่ Aun eat นะฮะคุณผู้ชมวันนี้นะฮะอาจจะมานำเสนอนะตัวละครที่เก่งกว่าซันจิวินสโมกตัวนี้นะฮะคุณผู้ชม ก่อนที่เราจะพูดอะไรมากกว่านี้นะคุณผู้ชมคุณผู้ชมเห็น oh my god ฉันกดผิด <laughs> คุณผู้ชมเห็นตัวเลขนี้ไหมฮะ นะฮะคุณผู้ชมที่เข้ามาติดตามอ่านนะฮะถ้าเป็นผู้ติดตามใหม่นะหรือว่าคนที่ยังไม่ได้ติดตามหรือว่าอะไรอะไรยังไงก็ตามนะกดไลค์และที่สำคัญนะกด subscribe เพราะมันจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปของอ่านมากๆเลยนะคุณผู้ชม มาคุณผู้ชมวันนี้นะฮะท้ายโค้ดเรามีท้ายโค้ดคืออะไรวะ วันนี้นะฮะท้ายคลิปเรามีโค้ดใหม่มานะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นรอชมกันนะฮะมาคุณผู้ชมเรื่องหัวข้อวันนี้นะฮะคือ ตัวละครที่เก่งกว่าวินสโมกซันจินะฮะคุณผู้ชมจริงๆคุณผู้ชมก็น่าจะรู้อยู่แล้วแหละแต่อันจะมาเขาเรียกว่าอะไร <laughs> ซ้ำเติมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ คุณผู้ชมตัวที่เก่งกว่าวินสโมกซันจิมันมีอยู่จริงนะฮะแต่ก่อนหน้านั้นอันขอเปรยวินสโมกซันจิไปก่อนตัวนี้นะคุณผู้ชมเป็นตัวที่เก่งมากแล้วก็เป็นตัวที่เขาเรียกแหละยอดฮิตอะจริงๆเพราะว่าแบบ มันจะเด่นๆเรื่องโจมตีพวกติดสถานะไฟอะคุณผู้ชม get ปะ ถ้าสมมุติแบบโจมตีไปครั้งหนึ่งแล้วศัตรูโดนโจมตีอะ แล้วถ้าผ่านรอบแรกไปได้อะรอบสองอะฝั่งศัตรูจะโดน skill ไฟของซันจิคุณผู้ชมเป็นสถานะติดไฟอ่ะเหมือนเป็นคล้ายๆสถานะพิษอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชม นะฮะแล้วฝั่งศัตรูจะโดน damage เยอะมากบางทีก็ตายไปเลยคือเอาจริงๆซันจิอันยังว่าเก่งกว่าหนวดดำอีกนะ จริงๆถ้าสมมุติแบบอัพดีๆแล้วอ่ะ นะฮะแต่คุณผู้ชมมันมีตัวที่เก่งกว่าซันจิอีกนะฮะ อันก็เพิ่งรู้เพราะว่า อันเพิ่งไปดู channel ของต่างประเทศเขาอ่ะเขาเอาแบบเอามาแบบตัวต่อตัวเลยนะเว้ยคุณผู้ชมแบบ เอาตัวต่อตัวมาสู้กันเลยอะไรอย่างเงี้ยอัพแม่งให้สุดๆเลยถอดชุดถอดอะไรพวกนี้ออกให้หมดเลยนะฮะว้ายโป นั่นแหละคุณผู้ชมเราก็แบบเอามาสู้กันเลยนะซึ่งตัวที่เก่งกว่าวิสโมกซันจิก็คือ ลูฟี่สเน็กแมนนั่นเองคุณผู้ชม oh my god oh my god ตัวที่อันเคยหยาบมัน <laughs> คุณผู้ชมเฮ้ยแต่ตัวนี้อ่านไปดูแล้วมันอาจจะไม่ใช่เชิงว่าแบบเก่งสุดในเกมนะคือเข้าใจปะว่าแบบมันชนะซันจิได้อะเป็นเพราะว่าซันจิน่าจะแพ้ทางตัวแบบสายแบบเนี้ย get ปะคุณผู้ชมว่าอย่างว่าเนาะคุณผู้ชมซันจิอะเป็นตัวละครที่นะฮะเลือดไม่ได้เยอะมากนะฮะแล้วก็ เด่นๆเรื่องสถานะติดไฟถูกไหมคุณผู้ชมแสดงว่าพลังโจมตีปกติแบบ passive แบบ skill ติดตัวปกติแล้วอะโจมตีปกติมันไม่ได้ค่อยได้แรงขนาดนั้นอะไรอย่างนี้นะถึงแรงแต่ก็แรงไม่เท่าอีตัวเนี้ยคุณผู้ชม โอเคคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นวันนี้อาจจะมารีวิวลูฟี่ Snake Man นั่นเองนะคุณผู้ชม มาดูกันที่ skill แรกนะอันนี้เป็น skill เมื่อตอนโกรธนะคุณผู้ชมอันนี้จะ โจมตี random นะฮะ3ศัตรูนะฮะโดนไป 400 ATK โอ้ my god เนี่ยแหละคุณผู้ชม เปี้ยงเดียวซันจิก็คือเลือดหายไปครึ่งหลอดจริงๆคืออ่านไปดูเขาอะคือแบบโอ้โหเปี้ยงเดียวซันจิเกือบตายอะ แต่คือซันจิก็ถ้าสมมติใส่ชุดดีๆก็อาจจะชนะได้ก็ได้นะก็ไม่แน่เพราะว่ายิ่งอยู่นานใช่ปะยิ่งแบบยิ่งต่อสู้นานยิ่งหลายรอบอะศัตรูก็จะโดนแบบเขาเรียกว่าโดน damage จากสถานะติดไฟมากยิ่งขึ้นนะแต่ถ้าแบบเทียบกันตรงๆแล้วอะแบบ พลังโจมตีแล้วอะอีตัวเนี้ยมันเยอะกว่ามันก็เลยแบบชนะได้นะฮะคุณผู้ชม โอเคนะฮะแล้วก็ เพิ่ม damage นะฮะ 30% 2 turn ด้วยนะคุณผู้ชม skill ติดตัว skill ที่2นะคุณผู้ชมนั่นก็คือ skill เพิ่มHP 30% ATK 30% Critical 30% เจาะเกราะ100 แล้วก็โจมตี 100% นะฮะโจมตีแม่นยำนะคุณผู้ชมโอ้ my god เจาะเกราะโอ้ my god คุณผู้ชม โอ้โห ต่อไปนะอันนี้ก็เป็น skill passive เหมือนกันนะฮะมี damage นะคุณผู้ชม 150% นะฮะสุ่ม2ครั้งนะโอกาส 50% นะที่จะแกะสลักเป็นรูปอะไรอะ Snake Cell <laughs> อีแมวงูแมวเนี่ยคุณผู้ชมนะ <laughs> นะฮะแล้วก็ เพิ่มความเสียหาย critical ของตัวเองนะฮะ 20% 3 turn นะคุณผู้ชม ทุกๆอ๋อซิลงูอ๋อมันน่าจะเป็นพวกติดสถานะอะไรอย่างงี้ปะทุกๆ1ตรานะคุณผู้ชมความเสียหายของเป้าหมายรับเพิ่มขึ้น 50% เมื่อรับการโจมตีของคุณเองมากถึงสูงสุด 500% นั่นเองนะก็คือไอ้ตัวเนี้ยมันก็แบบไม่ใช่ว่าแค่จะโจมตีอย่างแบบแรงอย่างเดียวนะมันก็ยังมี skill ที่แกะรูปสลักงูอ่ะ นะฮะอยู่ด้วยนะฮะถ้าสมมติแบบศัตรูยิ่งโดนเข้าเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยก็ได้รับพลังโจมตีมากขึ้นนะฮะคุณผู้ชมต่อไปนะคุณผู้ชม skill passive อันสุดท้ายนะฮะสร้างความเสียหาย100 ATK นะฮะมีโอกาส 50% ที่จะแกะสลักลูกงูนะฮะ2 turn กับศัตรูทุกครั้งที่โดนพันธมิตรโจมตีการโจมตีปกติหรือความโกรธหรือulti อะไรนะฮะ ยังรักษาตัวเอง 100% ของ ATK ด้วยนะฮะคุณผู้ชม นะ ไอตัวนี้มันก็โอเคอยู่นะคุณผู้ชมอย่างว่านะฮะที่อ่านเคยบอกไปนะฮะตอนนั้นอันยังไม่ได้อ่านคุณสมบัติของมันดีๆใช่ไหมว่าแบบมันแบบเหมาะสำหรับ เลนที่แบบเขาเรียกว่าอะไร เลนหลังๆอะที่แบบไม่ได้เลนหน้าๆอะไรเงี้ยซึ่งหลังจากที่อ่านไปแล้วนะอันก็คิดว่า ใช่นะฮะมันน่าจะเหมาะตำแหน่งนั้นจริงๆเพราะว่า เดี๋ยวนี้คุณผู้ชมเกมนี้มันมีเขาเรียกแหละมีตัวล้วงเยอะถูกปะ คือด้วยความที่แบบ เกมมันอะมี3แถวปะแถวหน้า2แถวกลาง2แล้วก็แถวหลัง2อะอันว่าไอ้ตัวเนี้ยมันน่าจะไปยืนอยู่ไม่แถวกลางก็แถวหลังนะเหมาะนะคุณผู้ชมตายยากแล้วก็พลังโจมตีเยอะด้วยนะฮะคุณผู้ชมก็ น่ารักนะฮะคุณผู้ชม เล็งละตัวไหนน่าจะได้ออกจากทีมกูไป <laughs> อุซบเลยมึงตัวแรกนะคุณผู้ชม โอเคน่าจะประมาณนี้นะฮะเอ้ยแต่อันมีตัวมันอยู่ป้าวะ ไหนๆอ่านว่ามันต้องกากแน่ๆเลยอะช่วงแรกๆเพราะว่าที่อ่านไปดูมาคุณผู้ชมมันเป็น นี่ไหนเจอละมันเป็นลูฟี่สเน็กเมนนั่นแหละคุณผู้ชมแต่มันเป็นเวอร์ชั่นแบบ เลเวลตันแล้วอะ จริงๆนี่นะฮะลูฟี่สเน็กเมนของอัน ไหนมาดูหน่อยดิกูกดผิดด้วยเนี่ย โอเคมา นี่ลูฟี่สเน็กเมน เรามาดู skill ของนาง <laughs> โอ้โหคุณผู้ชมโจมตีเบานะ150เองอ่ะโอ้โห อันนี้เพิ่มโอ้โหง่อยถ้าเริ่มต้นเอาจริงๆคุณผู้ชมเริ่มต้นมามันก็ง่อยทุกตัวแหละ <laughs> แต่ก็ยอมรับชะตากรรมนะเพราะว่าหลังจากนั้นมันแรงมากเลยแล้วเมื่อกี้ที่อ่านมันเป็นแบบ แค่อันนี้ด้วยนะคุณผู้ชมมันเนี่ย มันยังไม่ตันด้วยนะมันแค่เลเวล250เองปะเลเวลตันนี่อยู่ที่330ถูกไหมคุณผู้ชม นั่นแหละนะฮะอ่านว่าตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะฮะถ้าใครที่อยากจะปั้นเกมนี้นะฮะแล้วแบบตัวละครเก่งๆแล้วก็น่าจะอยู่ได้นานๆนะฮะอย่างว่านะฮะคุณผู้ชมเกมนี้ตัวละครยิ่งเก่ายิ่งกากนะฮะเพราะว่าตัวละครยิ่งใหม่ยิ่งโหดนะฮะคุณผู้ชมนี่คือพูดเรื่องจริงนะฮะคุณผู้ชมจริงๆแล้วคือซันจิกูก็แต่จริงๆนะซันจิอ่านว่ามันก็ไม่ได้ด้อยกว่าลูฟี่สเน็กแมนสักเท่าไหร่เพราะว่า อย่างว่าอ่านว่ามันน่าจะแพ้ทางอะซันจิแพ้ทางลูฟี่สเน็กแมนเพราะว่าลูฟี่สเน็กแมนมันโจมตีแรงอะคุณผู้ชมแล้วคุณดูซันจิมันเน้นสถานะคุณผู้ชมเห็นไหม มันไม่ได้แบบเน้นโจมตีแรงอะ get ปะ ก็น่าจะประมาณนั้นแหละนะฮะ โอเคคุณผู้ชมสำหรับวันนี้นะฮะมากันที่โค้ดกันเลยนะกันนะให้มาที่อีเวนต์ฮะคูอีเวนต์นะคุณผู้ชมแล้วก็มาที่ Exchange Gift ตรงนี้นะฮะ มาโค้ดวันนี้นะฮะมีชื่อว่า ลูฟี่053นั่นเองนะฮะคุณผู้ชมโอเคกดไปเลยนี่มาแล้วมาแล้วคุณผู้ชม นะฮะไหนดูหน่อยซิว่าเราได้อะไรบ้าง เอ้ยไม่เข้าวะอ๋อ เอ้ยได้หีบโอเค ดีอยู่ดีอยู่คุณผู้ชม โอเคนะฮะก็สำหรับคลิปนี้นะฮะลาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนเลยละกันนะฮะแล้วก็ช่วงนี้หยุดกันแล้วถูกไหมคุณผู้ชมอันก็หยุดแล้วนะฮะอันก็จะมาเน้น cast เกมกันนะฮะแสดงว่า ปิดเทอมซัมเมอร์นี้นะฮะเราจะได้อยู่ด้วยกันไปยาวๆนะจนกว่าจะเปิดเทอมกันเลยนั่นเองนะเพราะฉะนั้นฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้าบ๊ายบาย